สวัสดีค่ะ ตอนนี้แพรพราวก็อยู่ที่ วัดพวงนะคะทาง ที่จะขึ้นเขาคิชกูฏนะคะ เป็นปีที่ ถ้าพลาดอาจจะปีที่สี่แล้วนะคะสำหรับปีนี้ที่มาขึ้นเขาคิชกูฏเนาะก็ตั้งใจไว้ว่าจะมาทุกๆปีนะคะคือปกติแล้วเพิ่นก็ว่ามาทำมาก็คือมาให้ครบสามปีสามปีซ้อนนะคะ แต่ว่าตั้งใจว่าถ้าเรามีโอกาสเราก็จะมาในทุกๆปีนะคะอ่ะตอนนี้เราจะขึ้นรถกันนะคะเอาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง พวงผู้โดยสารพี่น้องน้ำค่ะน้ำมันน้ำไผ่น้ำเพื่อนบ่
งามฉันเย่
โอ้ยคนเสียวจังวะ
สิบหก
บอส
ไป
พี่วันพี่แลน
จ้า
ไปนะคะ
น้ำ
มีแพรวพราวพี่วันพี่แลนน้องนัทแล้วก็ต้อมแล้วก็จอนยุ้ยนะคะ
พระรามจุงไงเออ ทำไมอยู่นี่ส่งยังเปียก
มัดผมเหรอพี่น้อง
อืม
มัดผมไว้มัดผมไว้ ผมอยู่ไงตามพี่วันพี่แลนมันดา
ได้อีหลี
คนละยี่สิบใช่ไหมตรงนี้
อย่ามาซิกนิกนะ
ของเรากี่คนหกคน ของนอก
ตอนนี้ก็ถึงจุดที่ เดินขึ้นแล้วนะคะ นั่งรถมาและกะ
เอาคือดังเลย
แบบดัง
มันไกลลำโพงกับลำโพงนี้
ถึงแล้วค่ะไหว้พระศิวลีแล้วก็เดินขึ้นมาแล้วนะคะตอนนี้นะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ เป็นผู้แสวงบุญ
เธอชิดซ้าย
ที่ซ้ายเหรอ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงกว่านะคะ เหงื่อแตก เหงื่อย่อยยังอยู่ นุชชี่เป็นยังไงคะ นุชสี่บอกบ่ออกเลยพี่น้อง
ตัวไปแล้วจงบ้านจงไงแม่แม่ย่านแม่ได้
บอกน้ำไผ่แล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ ช้างกำลังจะตกมันนะคะตอนนี้ คุณยายแก่ๆน่ะ ซักไม้กันเท่าขึ้นมากกับมีพี่น้อง สุดยอดอีหลี เฮาเป็นวัยรุ่นแท้ๆนี่เฮาต้อง สิมาเมื่อยมาหยังบ่ได้ อู้หมอก เดินต่อไป
ไปอยู่นะ จับเล่าเล็กเนี่ย
โอ้ก็ใส่ใส่ถุงพีชมาเดี๋ยวค่ะ ง่ายๆ <laughs> ขอยายดมดูสิ
ขอยาดมพะนะ รุซี่จะเป็นล่มแล้วทาแน่ ยากยากมนุษย์ส่ง
เนียนบ่อู้
ส่งมันตัวน้อยบ่
แบบเจ็บ
<laughs> ส่งมันตัวน้อยแต่ว่าคนบ่ได้ใหญ่เนาะ อันข้างหลังนั่นคือเสลียงเด้อพี่น้องเสลียงสำหรับคนที่ เอ่อ เดินไม่ไหวนะคะย่างบ่ไหว ที่เพิ่นแบบว่า คืออยากอยากขึ้นอยากมาทำบุญอืมแต่ว่าร่างกายไม่ไหวแต่ว่าใจใจอยากมาทำบุญนี่สินะพี่น้อง
คือตอนนี้บ่บ่น้ำไผ่นะตอนนี้บ่น้ำไผ่นะบ่บ่
ก็มีมีเสลียงให้บริการอยู่ข้างล่างนะคะ
ทำโคก
ตอนลงมันสิเมื่อยเท่าตอนขึ้นบ่
บ่บ่บ่ประเมินเราลงลงซื่อๆอยู่
ตอนลงกับย่างลงแบบช่ำสบาย แล้วก็สิปวดหน้าขามื้อเช้า
ตอนขึ้นคือ โอ้ยว่าว่าไหลสดมาทีเขาเลย
โอ้ยมันสิไปปวดโดนปานนั่นโนด
เป็นไห้แล้วเนาะ
พ่อบ่เคยขึ้นอย่างปานนี้
อากาศดีมาก เหงื่อออกเลยพี่น้อง
ตอนนี้เราก็
เนี่ยเพิ่ม
เหงื่อเต็มเลย
อ่าขึ้นมาถึงครึ่งขาครึ่งแต่แบบ
มากกว่าต่อไปเนี่ย
บ่ต้องทาเลยค่ะแป้งนี่
ทางมันดีตั้งเยอะแล้วนะ โอ้ ตาย
ฮอดแล้วเนอะซีฮอดแล้วนี่ อีบ่เกิน ห้าร้อยเมตร
สำเร็จแล้วมีแจกฟรีห้าคนนะครับ จริงๆยังไม่ได้บันไดเรา บันไดห้าห้าห้าเมตร
ฮอดแล้วนี่ฮอดแล้ว
ขนาด
นุซี่ฮอดแล้ว
แล้วก็หมดกันนะครับ อ่าก็เพราะว่าสมมติว่าเรามีสามีนะที่หล่อปานเทพพระบุตรรวยล้นฟ้ารถดินสามีนั้นก็อยู่ได้แค่ดวงใจนะสถานที่สถิตประทับส่วนภรรยาแม้จะสวยปานหยาดฟ้ามาดินค่าของภรรยานั้นก็อยู่ได้แค่ดวงใจแค่นั้น
เสร็จแล้วปิดทองห้าจุดที่หนึ่งรอยพุทธบาทสองมงกุฎพุทธเจ้าสามยาเกาหลี
แต่คุณพ่อคุณแม่นั้นอยู่
สี่ตอบแบงค์
การซ่อมสะพานซ่อมบันไดนะเจ้าค่ะที่มันเก่าชำรุดผุพัง
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะแพรพาถึงแล้วนะคะถึง ยอดเขาคิชกูฏแล้วกะ
ให้กลับมาใช้ได้ดังเก่าดังเดิมจ้ะนะเอาฉะนั้นก็
กราบไหว้สักการะเสร็จแล้ว แล้วก็ปิดทองเสร็จแล้ว ทำพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าตอนที่ทำพิธีน่ะคือว่า
ปัจจัยไทยทรัพย์นะก็ขอบิณฑบาตสู่อ้อมศรัทธาทุกท่าน
ต่างคนก็ต่าง ทำพิธีเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายก็เลยก็เลยมาถ่าย
มาร่วมกันสร้างบันไดสวรรค์เจ้าค่ะนับจากนี้ไปก็จะ
ให้ดูในในช่วงนี้นะคะเป็นบรรยากาศนะคะ งดงามมากนะคะ ถือว่าเป็นเป็นบุญนะคะ
ต้อนรับคลื่นมหาชนนะที่จะมาหายาแก้ทุกข์
ปีนี้ก็เป็นปีที่ สี่แล้วนะคะสำหรับแพรวพราวที่ได้มากราบไหว้สักการะบูชานะคะ
กันทุกจังหวัดเลยจ้ะเอารับไปลูกหยิบไปนะคนละชุดลูกนะช้อนเขามีลูก
จะ มามาด้วยความ ตั้งใจอีหลีนะคะพี่น้อง
อาสาธุนะ
ก็
อ้าว
เป็นสิ่งยากวันใดก็ต้องหาหาเวลามานะคะ
ใครรับไปกินก็จะรวยหกล้าน
ในปีปีหนึ่งก็จะพยายามมาให้ได้ในทุกๆปีนะคะ
อาเชิญลูกนะไม่ต้องอายลูกพยาบาลมีข้าวมาแจกประมาณห้าหกถุงนะเอาใครหิวลูกหลานใครหิวก็มาเจ้าค่ะหยิบไปกินได้เลยเจ้าค่ะสาธุนะจ๊ะ
มาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้คนไม่เยอะนะคะ
อาเชิญเจ้าค่ะนะ อาสำหรับท่านที่จะทำบุญขั้นบันไดนะครับ
วันนี้คนไม่เยอะนะคะแต่
ไข้เมียจังหน่อยบัด
พร้อมค่าแรงงานพร้อมกันเลยหนึ่งขั้นก็หนึ่งร้อยบาทเรามาสร้างบันได
ผ่านี่เขาบริมาไทย ผ่าแดงเขาบริมา
นั่งลงก็ได้
สวรรค์กันเนาะ
ไม่มา
เดี๋ยวแป๊บนึง
เหมือนเราได้สร้างวิมานแก้วไว้คอยรองได้สร้างวิมานทองไว้คอยรับ
โอเค แล้วก็เราก็จะ เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็จะ เดินทางกลับนะคะย่างเท้าลงไปแล้วก็
ได้สร้างที่ประทับเอาไว้รอคอยเอาจะคำว่าแอร์
นั่งรถกลับ ไปที่วัดพวงนะคะ
นักกูสับ
นี่แหละจะไป
โอเคค่ะ
นักเนี่ย
ลงไปกราบไหว้ที่ลานพระศิวลี
โอ้
ลงมาหอดแล้วพี่น้อง
ครับจะเริ่มขอพรเป็นจุดที่หนึ่งของการมาถึงเขาคิชกูฏน้ำบุญ
ก็จะนั่งรถ ก็จะนั่งรถลงไปนะคะ
อนุโมทนาบุญครับ
ขึ้นแบบบูลงแบบบู
มาถ่ายเนี่ย
ไปแม่ใจ
นี่คือรถที่เราจะลงนะคะ
ซื้อบัตร
อันนี้เหรอครับ
เจ็ดเจ็ดได้ไปนอนนอกวัดมาเนี่ย
แล้วเนี่ย
ตอนนี้ลุยคือฟอน
บัตรท่านจะซื้ออยู่ซื้อบัตรก่อน
นั่งได้ครับนั่งได้ครับอาจารย์หลวงพ่อนั่งได้ครับ
ซื้อบัตรก่อนดิ บัตรซื้อบัตรดิ
ไปค่ะเดี๋ยวลงไปกันนะคะ
กราบนมัสการ
ขึ้นรถแล้วค่ะ
จะลงแล้วจ้าสาธุ
ตอนนี้เสียบิ๊กก็มาเลี้ยงนะคะ
เอา สิมาเสียบิ๊กอย่างเจบิ๊กเจบิ๊ก
เอาเจบิ๊กเจบิ๊กมาเลี้ยงแล้วแต่ที่ลงเขาแล้วเราก็มาหาที่พักอยู่หาดเจ้าหลาวนะคะ
อืม
จันทบุรีนะคะ
เลี้ยงเขากับใครก็เลี้ยงพวกเขาผมผมเลี้ยงข้าวแต่พี่เขามาเลี้ยงที่พัก
กี่นัด กินไหมกี่นัด
จ้า
เย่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 
มันนี้มันนี้มีรายได้อยู่มัน
เลี้ยงไงเด้อ
รับทรัพย์ตะเสาอยู่มัน
ทำหยัง
ไม่เป็นไรเสียบิ๊กเลี้ยงอาหาร อ่า เราต้องการ เราต้องสั่งปูนึ่งอีกนะคะ
กินให้เบิดเถิดคันเธอกินได้นะสาธุเธอกินหลายๆเธอกินหลายๆกินเธอจุกเธอ ออกทั้งหูดัง
ก็จะกินปูโลละพัน
กินเข้าไป
ที่สั่งจะหาโลนั่นนี่ วันนี้เรามีเสียเลี้ยงสยามเราจะกลัวอะไร
กินมวนนี่กินมวนนี่มากระบากินอยู่ที่สวนเด้อ
จ้า
ยุ่งกัดไหมนี่
พี่น้องเมื่ออันนี้ยำอะไรนะ
ห่อนน้ำ
อันนี้ยำอะไรนะ
กูกินเหมือนกัน
ยำกุ้งสด
ยำตะไคร้กุ้ง
ตะไคร้กุ้งสดพะนะ
เออ จะบ้าผิดเนี่ยเนาะ กุ้งลวกเลย
ฮะ
กุ้งลวกกุ้งสามตัว
พอเห็นไหม
กุ้งกุ้งลวกกุ้งลวก
กุ้งลวก
เออไม่ลำแข็งมัน
ยำตะไคร้กุ้งสดแล้วก็อันนี้คือหอยนางรมนะคะ สดสดขอบคุณเสียบิ๊กมากมายสำหรับ วันนี้ที่เป็นเจ้าภาพให้สำหรับพวกเรา อาหารเย็น อันนี้คืออะไร
ยำปูไข่ดอง
อืม
เสนอเมนูยำปูไข่ดองนะจ๊ะ เออไปเยก ไข่ดองพะนะปาตี้ นี่ใส่ละฟู
ดี
ฉันขอรีวิวแล้วกันเนี่ยที่น่าออกมาตัวเดียวโคโล ตัวละสี่ร้อยนี่สี่ร้อยนี่จานเนี่ย
จานนี้สี่ร้อยเหรอ
กินได้
เนี่ยเป็นน้ำแข็งด้วย
กินซะเด้อผู้เดียวเด้อผู้เดียวเด้อ
เพราะว่า ไม่ต้องเป็นน้ำแข็งพอ
อู้ กระเบื้องกระเบื้องพี่น้อง
กินช่วยกันนะพี่น้อง
ปูไข่ดองปูไข่ดอง
อืม ถ้าชื่อไหนบ้าง
อ่ะ
เข้ม เขาไม่เขาไม่เขา
เนื้อหนัง
เมื่อกี้ในข้าวเหนียวห่อหนึ่งก็ข้าวเหนียวก็แบบ ปลาหมึกไข่มันไปอยู่เลยเนี่ย จะอยู่ปลาหมึกของมงมง
เพราะว่าเขาได้ซื้อข้าวเหนียวไว้แล้ว
ที่ไหนเงิน
ข้าวเหนียวมาเพื่อซื้อเดี๋ยวไงเอาว่าสิ่งที่ข้างไหนมาสู่
ไม่อยู่ท้องไหมไม่อยู่ท้องที่ไหนเงินไหมแต่เรื่องแพง
เออ นานๆกินที
เมียนจีเพียเราเลี้ยงเนาะกินโรด
ก็ได้กินซุมื้อแล้วเอาเสียบิ๊กเลี้ยง เสียบิ๊กเพิ่นเลี้ยง
ลุย
เลี้ยงฉลองกินเขา
เรียกจะลองหาแวมเพชรพอ <laughs> ยอดหลังก็สิ
อืมจ้า
จะใส่หลายเด้อน้ำจิ้ม เปรี้ยวปี๊ดเลย ปี๊ดมากๆ ปี๊ด
พี่เผาขอเพิ่มนิดหน่อย
มื้อนี้สิว่าเพิ่นนุชซี่พี่น้อง
เอา
ขึ้นเขาคือคือสิตายอะเพิ่นย่างแบบบ่ปากบ่น้ำไผแบบหน้าบูอึ้งตึง เอิ้นมาถ่ายรูปเพิ่นก็บ่มาถ่ายนำหมู่
อืม
แต่ถ้ามาเซาเมื่อยเพิ่นหัวแฮ่นๆ
โทรหาแฟนมาสั่น
บ่ทันได้ถ่ายรูปรวมอยู่เพิ่นว่า
โทรหาแฟนทั้งอันรอเอ็นมาสั่น
นี่ลุยคืนมาสั่นว่าเอ้าเอิ้นมาถ่ายอะบ่ถ่ายแหมว่าซั่น
ตอนนั้นเมื่อยให้บอด
ขึ้นฮอดอันเครื่องอันทางพี่น้อง สิบ่ขึ้นต่อ บ่ขึ้นต่อได้บ่พอส่ำนี้ล่ะว่าซั่น อันผู้ผู้เว้าอัน ผู้เว้าให้อันพ่อกับนี่นะพี่น้องแบบว่ามันบ่เครื่องทางได้หนีจังซี่นะ ซุ่มตัวก็ได้ ใกล้สิฮอดแล้วสุดท้ายเพิ่นก็ว่าอั่นอุ้ยเฮาก็เครื่องทางเพิ่นว่าแต่ว่าขึ้นไปอีกเพิ่นเห็นบันไดยาวๆเพิ่นก็ท้อจังซี่นะ
เพราะเขาไม่ไม่ได้เขามีให้ลิงถือไม่ได้มีช้างถือ
เอาไปใส่เจ้าถือบ่ หยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่ความพี่เผาอะไรด้วย
อหย่างบอด
เหลือใจเพิ่นอยากกินข้าวเหนียว
แต่อยู่ได้กินเบิ้ลแหละ เขาขอด้านมากเขาด้านมากเนี่ย
อืม
มันผูกเขาอยู่
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
มันแช่เย็นแบบ
ปล่อยมันละลายตอนนี้
จำได้มึงมึงกินอะไรบ่ล่ะ
เอาไปเนี่ย
เริ่มเริ่มมึงยันเดียวหัว
ฉันลืมแล้ว
ไม่พอ
เพราะมันเหมือนในรถมันเหมือนแดดดัง
พี่น้องเอ้ยทาเขากลับมาแต่ว่าเขาบ่ทันมากินกับทาเขา
โคโรนาขึ้น
ได้กินค่ะ ป๊าดกินเกือบเบิดได้เขาแล้วพี่น้อง กินแบบซ้ำซ้ำรอถึงเลข ปลาลาพริก
กินเสร็จแล้วจะไปขอเซเว่นต่อได้ปะเนี่ย
คลิปนี้ก็ ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะคะน้องบิ๊กปีบ้านฟินแลนด์นะคะวันนี้ ก็น้องบิ๊กก็จะเลี้ยงเครื่องดื่มอีกนะคะ ก็ นุชซี่บอกว่าจะเลี้ยงหงใช่ไหม เนาะ
แจ๋ว
ฉลองแหวนไหมมันไม่ฉลองเนาะอื
ยัง
มเต็มแหวน
สำรองได้ไหมไม่โอนดิ
เอาอันนี้ไม่โอ
เนาะ
แม่ก็ดูอะไรกันตัว
บอบอบอ
แม่แม่เนาะ
โนโอเคเอาเป็นว่าเข้าใจตามนั้นนะคะ
โอเคพะนะ
บ๊ายบาย